เชอแตมพูลสปาสวัสดีครับ วันนี้ทีมงานจะมาอธิบายความแตกต่างของการติดตั้งสระว่ายน้ำสำเร็จรูป INTEX ให้ได้รับชมกันนะครับ สระว่ายน้ำ INTEX ออกแบบมาให้สามารถติดตั้งวางบนพื้นเรียบ มีขากางออกทั้งสี่ด้าน เพื่อช่วยรับน้ำหนักของมวลน้ำทั้งหมดในสระครับ ตัวขามีความแข็งแรงนะครับ เพราะเฟรมสระส่วนขามีความหนา ตามหลักฟิสิกส์แล้ว เป็นการกระจายรับน้ำหนักทุกทิศทาง จึงตัดปัญหาการทรุดตัวของสระไปได้เลยครับ การติดตั้งแบบแรกจะเป็นแบบติดตั้งบนพื้น ติดตั้งพร้อมใช้งานได้เลยครับ แบบนี้ได้รับความนิยมสำหรับลูกค้ากลุ่ม Family Home นะครับ สามารถติดตั้งเสร็จภายในเวลาไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมง และเติมน้ำเดินระบบกรองเล่นน้ำได้เลยทันทีครับ แบบที่สอง จะเป็นการติดตั้งบนพื้นและระเบียงล้อมรอบตัวสระนะครับ แบบนี้เป็นไอเดียที่ได้รับความนิยมเช่นกันนะครับ จะเป็นการสร้างโครงสร้างรอบสระหรือแค่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ เพื่อง่ายต่อการขึ้นลงสระครับ เป็นการก่อสร้างที่ประหยัดงบประมาณ และได้ texture ที่สวยงาม รวมไปถึงช่วยทำให้บ้านและสวนดูมีมิติและแพงมากขึ้นครับ แบบที่สาม จะเป็นการขุดดินบางส่วนแล้วทำระเบียงรอบนะครับ แบบนี้จะเหมาะกับลูกค้าที่มีบ้านยกสูงขึ้นนิดหน่อย แล้วต้องการให้พื้นสระเสมอกับพื้นบ้านครับ โครงสร้างก็จะเป็นการขุดดินก่อบ่อให้ได้ระดับ และทำระเบียงรอบสระได้เลยนะครับ แบบนี้ดูสวยงามไม่แพ้กันเลยครับ แบบที่สี่ จะเป็นการขุดดินให้ระดับสระอยู่เสมอระดับพื้นครับ แบบนี้ก็ดูสวยงามเช่นกันครับ เป็นการขุดและก่อบ่อให้ได้ระดับ หลักการเดียวกันกับแบบขุดดินบางส่วนนะครับ แบบนี้ค่าใช้จ่ายในการขุดดินเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยครับ แต่ก็ได้ความสวยงามขึ้นมาอีกระดับหนึ่งครับ ในส่วนของการดูแลนะครับ ตัวสระมีระบบกรองในชุดมาด้วยครับ ซึ่งสำหรับการติดตั้งบนพื้น และสระมีโครงสร้างที่ต้องก่อบ่อขุดดิน อาจจะดูแลต่างกันครับสำหรับลูกค้ากลุ่มติดตั้งบนพื้น จะได้เปรียบเรื่องการเข้าถึงการใช้งาน การควบคุมเครื่องกรอง ได้ง่ายมากกว่าสระที่มีโครงสร้างขุดดินครับสำหรับสระขุดดิน ตัวระบบกรองจะอยู่ใต้โครงสร้าง ที่อาจจะต้องใช้วิธีการมุดเข้าไปในห้องเครื่องนิดหน่อย เพื่อควบคุมระบบกรองต่างๆครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับตัวอย่างโครงสร้างสำหรับการติดตั้งสระ INTEX ประเภทต่างๆ ที่มานำเสนอในวันนี้ครับ ก็ขึ้นอยู่แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะครับ ทั้งนี้รวมไปถึงงบประมาณที่แตกต่างกันด้วยครับ ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้ความสนใจเขากดรับชมคลิปของทางบริษัทด้วยนะครับ อย่างไรก่อนจากกันไปรบกวนกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเชอแตมพูลสปาด้วยนะครับ สวัสดีครับ